có phương nhận đồ ông nhận à. anh thằng thật

Ừ, không gọi I'm bắt mùa thu bọc. ai thu cắt được không không thu bọc thu bọc Dùng cái <laughs> thu bọc thu bọc bọc thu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  cái tao xin กดดันซิจ <Tipp ett> <ihood> ิอะไรเยี่ยว่ะซิสุกไหมครับสุกไหมครับเอ็มหรอาสะพานสุกไหมครับเอ็มรอบวานการับกขาไม่ใครเองด้วยตัวเองครับสังเกตจากคนนึครับดูมีดด้วยครับจากการสำรวจเด็กทำคำถามเลยครับเด็กทรัเด็กเราทำคำถามยังไครับ อร่อยมากครับอร่อยอะไรจริงรึเปล่าไม่รทุกเนะครับชูยครับได้รลงวผมได้ราง